ยามเย็นๆครับ อาบน้ำให้พ่อหมาครับ อาบน้ำให้ช้างตกมันครับ ให้ปอมน้อยอาบไหม
ฮะ
ให้ปอมน้อยอาบให้ครับ ไม่ยอมครับทำไมครับ อาบน้ำจะพาไปไหนครับนี่
พาไปดูบ้าน
พี่ทองจะไปไหนครับ อันนี้ตกมันหนักมากครับออกทางกระหมับออกทางบิ๊กจูทั้งสองข้างเลยนะครับ ทีนี้ไม่ต้องทำอะไรครับพี่ทองเรา ตกมันเอาแชมป์ครับตกมันเอาแชมป์ อ๋อ
ดูจะหลงสำรวจงานนะคะ
ฮะ
หลง หลง
เปิดบ่อน้ำมัน แต่ไม่รวยสักทีใช่ไหมครับ น้ำมันนี้ขายไม่ได้ก็เลยไม่รวยครับ โอ้ยก็อยากทับเอาไปทับคือประทับเข้ามาหา ทำไมพี่ทอง
สวัสดีทองคำ สวัสดีค่ะ
นอนให้อาบน้ำอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับ ทำไมพี่ทองครับ อ้าว ไปเล่นอะไรมาครับตัวดำเปรี้ยมเลยดู
ตัวก็ดำอยู่แล้ว
จริงนี่
แค่เปื้อนดินเฉยๆ
เป็นอะไรนะ
เปื้อนขี้ดิน
เป็นขี้ดิน เป็นยังไงขี้ดินไม่เข้าใจขี้ดิน เป็นยังไงครับเปื้อนขี้ดินไม่เข้าใจเลยครับ
เนาะเราต้องเอาไปอบนวด
มาครับ เป็นยังไงครับนอนสบายไหมครับ นอนสบายไหมครับ ลุกทองลุกฮึบ ฮึบฮึบเอานี่หยุด
โอ้
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับล้างมือก่อนเอา นี่
เขาบอกว่า
เอาเอาแจกเลย
นะโพส อีพระ
ฮะ
บอกว่านะโพสวันที่ห้ากันยา จะโอนคะแนนให้สองพันตรงกับวันเกิดผม
ครับผม เอา
ใครทำไมไม่อ่านชื่อให้
คุณพิเชษ
อ่านไม่ออกบอก ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาไทยสิ
ชื่ออะไรครับ
พิเชษ
ฮะ
พิเชษ
พิเชษโอ้ครับผม นึกว่าภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ผมขอเรียนก็อย่างนี้แหละครับ อ่านไม่เข้าออกหรอก ลุกทองลุกลุกฮึบฮึบฮึบหยุดสยางฮึบขา เอา เอา หาดิ้งเข้าสิ แน่แน่แน่
เหยียบสายยางอ่ะ
อืมอืม เอา ทองเริ่มไม่ฟังแล้วเริ่มไม่ฟังคำสั่งแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ้าว รู้ว่างามีแต่ดินเลยนะครับ
พ่อไม่แกะออกล้างหรอก
ก็ล้างวันนั้นเอง มามือมา มีแต่อะไรนะความว่าอะไรนะขี้ดินบ่
อืม ทำไม
ลูกลูกลาวครับลูกลาว ลาวลาวไหนนะ อ้าว ทองใจเย็นใจเย็น
เราเดินไปเอาถ้วยเอาบงมาให้หน่อย
เยอะ
ใจเย็นครับ
ก็เดินไปเอามา
มีการมาใช้เขาอีกเขาถ่ายนี่อยู่นะ
อ๋อ
เอาไป
เอาต่อฮะเอา เดินกลับบ้านแล้วครับ เอา เอาเอา ทำไมมีแต่ขี้มีแต่ขี้ดินเลย
เห็นเพลงนะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยหยับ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  หยับอีกแล้วเอาไปจอย
ไปไหน
ขึ้น
ไปไหน
พาพี่ทองไปดูบ้านใหม่หน่อย
ไม่รู้นะขึ้นเดิม
ครับผมเร็วๆอย่าลีลาเพลงดังเลยละ
เร็ว
เห็นไหมหนุ่ม เพลงมาอีกแล้วครับงานนี้งานเข้าเลย ฮึบ ฮึบขึ้นไปแล้วนะครับ นี่เราจะพาพี่ทองไปดูบ้านใหม่ครับว่าเป็นไงทองมามามา มาทางนี้นี่ ทองเก็บมาเก็บเก็บมา เก็บมา นะครับบ้านใหม่ของพี่ทองครับเดี๋ยวเรามาเดินชมก่อน ก่อน ก่อนจะถึงวันขึ้นนะครับก่อนจะถึงวันมาอยู่ โอ้ สันไทยของเราเหลืออยู่แผ่นหนึ่ง เอาเหล็กทับไว้ลมฝนตกมาพัดเอ้าเกาะไว้หน่อยไปเร็วเถอะ รีบไปไหนทองนี่ครับ โอ้ดูครับบ้านหลังใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ใช่ไหมครับพี่ทองครับ
อะไรแบงค์อยากขึ้นได้ไหม
เอา มา เอา ตรงไม้ที่เราตอกไว้นี่คือตอหม้อใจกลางที่เราจะฝังเอา เราจะฝังตอหม้อตรงนี้นะครับโซ่ก็มาแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลารอก่อน อืมเป็นยังไงครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับนี่อ้าวเกาะไว้ดูก่อนดิ อ้าว
ก่อนแล้วก็เดินตามพ่อแหละ
<laughs> โอ้ดูเจอแต่กระปอมน้อย <laughs> ขึ้นมาเลยครับ อ้าว
ท้องอยู่เฉยๆนะ
เป็นไรครับพี่ทองครับมาอยู่เฉยๆเลยครับ
พี่ขึ้นได้บอก
เอ้ยตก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 
อ้วนแดง
อ่า
ไปไหนเนี่ย
ไปแล้วครับ
จะพาไปไหนเนี่ย
พาเดินตรงนี้สักสักหน่อยออกกำลังกายหน่อยครับ จะได้แบบว่าน้ำมันไหลแบบคล่องๆหน่อย โอ้ มาเจอใครมาตัดต้นกล้วยอะไรตรงนี้ครับนี่
เดินวัด
ขโมยต้นกล้วย กินสักสักหน่อยดีไหมครับ ฮะ ใครมาทำลายครับนี่ ดูครับเจอรถเสบียงใครครับตรงนี้ นี่พี่ทองอยากจะกินใบกล้วยเขาครับ ฮะ เอา มีคนอยู่นึกว่าไม่มีคนอยู่ครับที่ไหนควานเทนครับมาทำอะไรมาตัดต้นกล้วย นี่ลงวิ่งก่อนแล้วครับนู่น อืม อ้าว เราดูบรรยากาศ สูงๆกระปอมน้อยครับ เป็นไงครับโอ้ หน้าปอมน้อยทำไมขาวแท้ฮะ ไปทำอะไรมาครับ
เพราะพ่อ พ่อเปิดไฟนี่พ่อไม่ได้เปิดเน็ต
ฮะ
เดี๋ยวเน็ตมันก็หาย
นี่นะ
ก็ใช่นะสิ
แต่ทำไมไม่เปิดให้หน่อย
พ่อก็ปิด ไวไฟ สิถ้าพ่อจะออกไปข้างนอก
ไม่ต้องไปแล้วเดินไปแค่นี้เลย <laughs> เดินพอพี่ทองได้ออกกำลังกายบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับโอ้
แสงเหลือมมากๆเลย
เด็ด จ้าเลยครับตอนนี้เป็นไงครับปอมน้อยอ๋อ อยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนนี่
ทำไมหน้านางมันเป็นอย่างนั้น
<laughs> ฮะเป็นไรครับ
ขาเกิน
ฮะทาน้ำผึ้งไปเมื่อเช้าขาวเลยใช่ไหม ฮะ เมื่อเช้าทาน้ำผึ้งครับกระปอมน้อย ไปตัดหญ้าได้ได้ผึ้งมารังหนึ่งกระปอมน้อยไปทาหน้านะครับ หน้าเลยขาวเลยใช่ไหม
ใช่
เอาขโมยขโมยกินกล้วยเขาแล้ว เออ เออ
สอง
ทองแอบขโมยกล้วยเขาครับเออ วันนี้ก็เดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆแล้วก็พาพี่ทอง ชมบ้านใหม่ครับมา ชมบ้านหลังใหม่ครับ เดินแค่นี้แหละไม่เดินไกลหรอก <laughs> ไปตรงไหนมีแต่เสียงเพลงครับเลยไปไม่ได้ครับ หันหลังกลับคืนเข้าบ้านดีกว่า อืมเดี๋ยวเข้าไปอยู่ดูร่มบ้านหลังใหม่อีกทีนะครับ เมื่อกี้ให้กระปอมขี่ รู้สึกว่าเอาพี่ทองไม่อยู่ครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ บ้านหลังใหม่ดีใจไหมครับพี่ทองครับดีใจไหมครับ
เอ้ยพ่อไม่ทาสีนะ
ดีใจไหมครับ โอ้ดีใจครับตอบเลยครับดีใจครับบอก อยากได้ตั้งนานแล้วพ่อไม่ทำให้สักทีนะครับ ควม อืม
ขวม
ควม
พ่อลาวกว่านางอีก
เอา ก็บอกอย่างนี้เนาะบอกให้เขาก้าวข้ามเหล็กเนาะ
เหมือนภาษาลาวเลย
เออ ภาษาลาวเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นครับเริ่มจะเกแล้วมองไม่เห็น ให้กระปอมได้อ่านแทนหน่อยสิ อ่านว่าอะไรครับ
โอ้จับดีๆเด้อกระปอม
โอ้ให้กระปอมตกไปเลย
อืม
วันนี้อะไรนี่
วันนี้วันเสาร์อะไรแบบ แดงทั้งชุดเลย
โอ้ชุดชุดนี้เป็นชุดประจำของเขาครับนี่ดูครับชุดประจำ ชุดหงหงหงแดงเนี่ย อีชุดหงแดงครับชุดชอบชุด รักของเขาครับ ทองคิด ไปไหนไม่ได้ครับว่าจะเดินออกกำลังกายหน่อยมีแต่เสียงเพลงเลยไปไม่ได้ ต้องกลับคืนครับ เดี๋ยวลงแล้ว
พ่อไม่ปิดก่อน
ปิดทำไมครับอึ๊บอ้าวทองรับขา อู้ โอ้โห
รับ
ตกแล้ว
รับ
เอาลงมาทอง ฮึบ ฮึบ
ใส่นี่ดิบอก
ใส่เลยฮะ
เรานี้ที่หมุนมันดิ
การตกมันของพี่ทองวันนี้รู้สึกว่าหนักหนักพอสมควรนะครับแรงกว่าทุกวันใช่ไหมกระปอม เปียก ก็มาเปียกไกลหมดเลยครับไม่รู้จะตกมันไปถึงไหนนะครับ หนักใจเลยทั้ง หนักใจกับพี่ทองเลยครับ ตกมันทั้งปี เจ้าดีทางตกมันใช่ไหมครับนี่ ให้พี่ทองเจ้าดีทางตกมันไปอ๋ออ๋อเดี๋ยวช้างเหยียบไม่รู้เรื่องฮะทำอย่างนั้นวะ โอ้ ไม่ดูเวลาเขาทำให้ดูไม่ไม่ดูไม่สังเกตงั้นแหละ
ทำไมยังไม่
สังเกตทำไมถึงทำอย่างนั้น
เอาแน่นไหมนี่เอารวมอีกเหรอ
ตรงนั้นแหละ
นี่นะ
เออ
มันใส่ไม่ได้
ไม่ได้ก็ขยับออกอีกครับเนาะ
อันนี้มันก็รวมเกินค่ะ
ไม่รวมหรอกพอดีแล้ว จับดีๆเด้อกระปองบอกสวัสดี ครับป๋าไปไหนกันคะ ว่าจะพาป๋าเดินออกกำลังกายสักหน่อยครับพี่อ้อยสวัสดีครับ ดียามเย็นพอดีเดินไปตรงไหนมีแต่เสียงเพลงเสียงเพลงเลยไปไม่ได้ครับกลับคืนเข้าบ้านเหมือนเดิม พาป๋าไปเดินชมบ้านหลังใหม่ก่อนเข้าไปอยู่ครับว่าเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่าบอกถูกใจ ตอบรับอย่างเร็วเลยครับร้อง ตอบรับเลยครับโอ้เกือบตก ป๋าบอกอยากได้ตั้งนานแล้วพ่อไม่สร้างให้สักทีนะครับ ฮะ โดนเขาแกล้งบ่ ใช่ไหมกระปอม เจอแกล้งครับจะไปเขาก็เปิดเพลงพอเรากลับมาเขาก็หยุดอีก
เอ้ยยังจะเหยียบตีน
เอาเหยียบเหยียบขาปอม
อย่าเหยียบมา
เอาเขาก็เหยียบให้ใส่อย่างนั้นถูกแล้ว
ก็เหยียบมันก็เหยียบถอยมันก็เหยียบไม่ทันขนมก็เหยียบขาสิ สุดแล้ว
ป๋าปลื้มบ้านใหม่ครับใช่ครับเอาแต่ขอไม่เอามาละครับ เอาไว้ป๋าพี่ทองหักเล่นบ่
มันได้พอไว้ถึง
<laughs> เอา มาฝากช่องให้หน่อยเอาสวัสดีครับพี่พี่เตี้ยสวัสดีครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับกับบ้านหลังใหม่ที่ ร่วมแรงร่วมใจ สร้างให้กับป๋าของเรานะครับขอขอบพระคุณมากๆครับขอขอให้ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องของเราช่องพลายทองคำด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ ตัวเล็กมา พาดูสดชื่นจังครับผม พอสดชื่นทุกวันครับเพราะว่าวันนี้ วันนี้น้ำมันออกเยอะครับก็เลยดูร่าเริง ถ้าอยากตกก็ตกให้ สุดๆไปเลยครับป๋าสวัสดีครับ พี่ทองคำสวัสดีครับอ้าว ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับพี่ทองสวัสดีครับ ครับโชคดีนะครับ